ผมใช้วันแรกผมผิดสังเกตแล้วมันรัดอ่อนทั้งต้นเลยมันรัดแรกๆอ่ะลูกมันเล็กอยู่ลูกเล็กกว่านี้นะเนี่ยเราไม่คิดว่ามันจะได้เลย
ปกตินี่ถ้าเป็นปีก่อนๆถ้ารัดใบอ่อนมา2รอบอย่างนี้ของกำนันนี่จะต้องมีลูกติดไหมเนี่ย
มันก็เหลือน้อยมากใบอ่อนมานี่ก็ตอนที่
เหลือ มารัดมาเตียงเลย
หลังจากล้มว่าวอ่ะผมอัดส่งอย่างเดียวเลยเพราะคิดแล้วว่าแป้งนี่นานไม่ได้กินแล้ว
<laughs>
มันไม่มีใบเลยคิดว่ามันไม่ได้นะแป้งเนี่ยที่แรกอ่ะคนก็มาดูก็ทุเรียนโดนลมโทรมใบแดงเหลืองเอ้ยทำไมใบกลับมาเขียวฟื้นใบเต็มเนี่ยไง
นี่ก็ไว้หลายรุ่นนะครับ ของกำนันก็อยู่
หลายรุ่นเนี่ยแต่ลูกก็ใหญ่เนี่ยหนามก็ไม่แตก
เนี่ยครับหนามไม่แตก
ลูกตูดกลมเลยเนี่ยเด้อ
5 ภูเต็มทุกลูกเลยครับ
ผมก็สังเกต
นะหนุนๆยิงนะยิ่งโหเข้าสวยแม้กระทั่งเบียดกันนะได้ครับ
พอทีนี้ผมมาใช้ช่วง
ดอกบานแห่งแยะ
โดนลมว่าวดอกเริ่มหอมอ่ะผมมาใช่อ่ะ เพราะผมก็ทุ่งน้ำแล้วใบมันเริ่มมาเริ่มรัดเนี่ยผมเอาใบอ่ะ
อืมใช่ค่ะ
แล้วผมจะเอายาอะไรให้มันอาหารตัวไหนให้มันกินดีวะเจอตัวเนี้ย
วิ่งไปที่ร้านเลย
ผมก็เอ๊ะมันที่จันทบุรีเนี่ยมันขายตรงไหน
<laughs>
ไปวันนั้นเลยเนี่ยไปที่ร้านเลยโทรไปวันอาทิตย์ด้วยนะ
ไปแล้วก็เอาเลย
เปิดทุกวันครับวันอาทิตย์
แล้วเราบอกว่าเปิดหรือเปล่า กลัวไม่เปิดเสียเวลาเราใจร้อนเนี่ย แล้วโดนที่ไปเลยเขาบอกว่าไม่ต้องปัดดอกกำนันไม่ต้องปัดดอกกันหนูมีต้องปัดดอกกำนันนั่นเลย
เนี่ย นี่เรามาดูต้นที่ไม่ปัดดอกครับต้นนี้ที่รุ่นหลังมาแล้วก็เริ่มใช้เราไปแล้วได้ 3-4 รอบอวบมากเลยครับบอกกำนันมาไม่ต้องปัดดอกนี่ไม่ปัดดอกได้หนามขนาดนี้สุดยอดเลยครับ ตาดอกก็มาอีกนะครับ
เนี่ยมันแก่ถ้าได้อย่างงี้แล้วมันกลัวแล้วเนี่ยใบ
โอ้เดี๋ยวใบหลังตัดใหญ่กว่านั้นอีกค่ะ
เดี๋
พลังงานเหลือเฟือทีนี้หลังตัด
ยว แต่เนี่ยเดี๋ยวดูตัดลูกเสร็จเดี๋ยวดู เอาใบออกมาชุดเนี่ยแล้วดูเหอะ
เดี๋ยวให้ดูตอนตัดกำนันต้นยังเขียวอยู่ต้นไม่โทรมใบไม่ตกใบไม่ถอดเลยครับ ลูกก็ขยายดี
ลูกก็โต
ลูกก็ไม่ร่วงถ้าใครเห็นเนี่ยภูเต็มล้นเลยนะครับ
มีคนก็สงสัยว่ากำนัน พ่นอีก
ไบโอแฟกพัด
พ่นเนี่ยหนามมันจะแตกบาดเนี่ย ก็ผมสังเกตนะมันไม่แตกอ่ะ
ไม่แตกเนี่ย
แต่งมันไปเยอะแล้วนะเนี่ย
นี่ขนาดแต่งไปเยอะแล้วนะ7
เด็ก
โอ้ต้นนี้เกือบร้อยเหมือนกันนะ
แต่ต้องมองดูอันไหนเล็กกันเนี่ยนะยังงเดี๋ยวต้อง
ต้องเริ่มหนีบพอ
สอยทิ้งอีกเนี่ย
ต้องสอยทิ้งหน่อย
มันเป็นหนึ่งรุ่นสองอยู่ด้วยกันหมดนู่นน่ะมันยอดอ่ะ
นี่
ตอนนี้ผมพ่นต้นเล็กหมดเลยผมพ่นต้นเล็กต้นอะไรผมพ่นมันกำลังแตก
นะ ปกติเขาจะเดินยอดอย่างนี้ครับกำนันเขาจะเดินยอดหน้ามาอย่างเดียว ของกำนันเนี่ยได้แถมหูใบมาเต็มเลยครับ
เนี่ยผมพ่นต้นเล็กแตก นั่น
นี่เท่ากับว่าตอนนี้นะถ้าทำนะชุดหนึ่งนี่มาเป็น20กว่าใบ เหลือเฟือเลยไม่ต้องทำ3ชุดเหมือนคนอื่นเขาเลย ทำ2ชุดเลยครับ
นี่นะเนี่ยต้นเนี่ยเนี่ยมัน บานพร้อมดอกเนี่ย ไอตอน มันออกดอกที่หลังเขาเนี่ยมันรัดไปแล้ว เนี่ยที่เห็นเขียวๆเนี่ยใบ ที่ตอนนี้พวกนี้ผมพ่นพร้อมกับพวกนี้แต่มันยังไม่ออกดอก แล้วมาบานทีหลังนั่นแหละเนี่ย
วันนี้เรายืนอยู่ที่31นะครับ31มีนา ซึ่งปกติอ่ะเขาจะไม่ได้ดอกกันหรอก
ลูกก็
ใช่ไหม
อืม
ยืดแล้วครับใหญ่ครับ